น้ำแข็งของชายคนนี้แข็งแกร่งมาก เราไม่สามารถมองข้ามความแข็งแกร่งของเขาได้ เพลิงอัศนี เจ้าเป็นเพียงแค่มดตัวหนึ่งเท่านั้น เนตรอัศนีพิโรธ เชียวเว่นเทียนเรื่องในวันนี้ข้าขอให้มันจบลงตรงนี้แหละ ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตทรราช ก็ได้วันนี้ข้าจะปล่อยมันไป ชินหนานวันนี้เจ้าคิดว่าตัวเองโชคดีไปเถอะ ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อน ถ้าเกิดเจ้ากล้าที่จะมีส่วนร่วมในการแข่งขันอันยิ่งใหญ่ของยอดเขาทั้ง 16 ข้าจะทำลายแขนและขาของเจ้า เจ้าจะได้เรียนรู้ว่าระดับจิตวิญญาณการต่อสู้บางครั้งก็ไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะเก่งอะไร ไปกันเถอะ ถ้าเกิดข้ามีความแข็งแกร่งที่มากพอ ข้าก็อยากจะรู้นักว่าเชียวเว่นเทียนยังกล้าที่จะเผชิญหน้ากับข้าหรือไม่ ข้าต้องเร่งเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้น ยอดเขาต้วนมู่ ฉินหนานมาถึงที่นี่แล้ว ข้าได้รู้มาว่าเขาได้บ่มเพาะที่ประตูทั้ง3ใน3เดือนที่ผ่านมา แล้วทำไมเขาถึงได้อยู่ที่ขั้นสูงสุดของขอบเขตราชันล่ะ เฮ้ศิษย์น้องฉินหนาน ข้าเกือบลืมไปเลยว่าโจ้ฟางอยู่ขั้นสูงสุดของขอบเขตเหนือฟ้า เขามีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมการแข่งขันอันยิ่งใหญ่ของยอดเขาทั้ง16ด้วยเช่นกัน ข้าจะต้องจับตาดูเขาในการแข่งขันอันยิ่งใหญ่ทั้ง16นี้ เจ้าคือฉินหนานอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้สินะ มู่หลงเซียง เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ฉินหนานในยอดเขาต้นมู่มีรองผู้นำอยู่ไม่กี่คน ซึ่งมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งให้ได้เป็นผู้นำสูงสุดของยอดเขาต้นมู่ในอนาคต มู่หลงเซียงเป็นบุตรชายของรองผู้นำมู่หลงอันดับหนึ่ง เขาเป็นคนที่โหดเหี้ยมและใจแคบ เพราะฉะนั้นที่เขามาที่นี่ไม่ได้หวังว่าจะมาเป็นมิตรกับเจ้าแน่นอน ผู้นำสูงสุดต้นมู่เคยบอกเรามาว่ามีคนวางแผนที่จะทำร้ายเรา หากเราเข้าร่วมการแข่งขันอันยิ่งใหญ่ของยอดเขาทั้ง16 คนพวกนั้นคิดจะเริ่มลงมือแล้วหรอ ในฐานะที่ข้าเป็นทูตที่ดูแลการแข่งขัน ข้าจึงมาที่นี่ได้เป็นปกติ และข้าก็ขอประกาศว่าชินหนานไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ นี่มู่หลงเซียง ในฐานะทูตที่รับผิดชอบ เจ้ามีสิทธิ์ที่จะหยุดชินหนานจากการเข้าร่วมได้ยังไง เจ้าแหกตาเน่าๆของเจ้าดูนี่ซะว่านี่มันคืออะไร ถึงแม้ว่าการแข่งขันของยอดเขาทั้ง 16 จะเปิดให้ผู้บ่มเพาะทุกคนที่อยู่ภายใต้ขอบเขตทรราชเข้าร่วมได้ ซึ่งถือเป็นหลักฐานของความแข็งแกร่งของยอดเขาทั้ง 16 แห่ง ชินหนานผู้ที่ถูกเรียกว่าอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ อยู่เพียงขั้นสูงสุดของขอบเขตราชันเท่านั้น ถ้าเกิดเขาพ่ายแพ้ในการแข่งขัน คนอื่นจะมองยอดเขาต้นมู่กันยังไง มู่หลงเซียงจะหยุดเสแสร้งได้แล้ว เจ้าคิดจะลบชื่อของชินหนานออกจากการแข่งขันเพียงใช้ตานั่นใช่หรือไม่ ตามกฎเกณฑ์ต่อให้รองผู้นำมู่หลงมาที่นี่ด้วยตัวเอง เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามฉินหนานไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขันได้ ฉินหนาน ข้าไม่สามารถให้เจ้าเข้าร่วมการแข่งขันอันยิ่งใหญ่ของยอดเขาทั้ง 16 ได้ นอกจากเจ้าจะผ่านการทดสอบของข้าก่อน ท่านทูตมู่หลงเซียง การทดสอบของท่านคืออะไร พวกเจ้ามานี่สิ ทั้ง3คนนี้คือผู้บ่มเพาะขอบเขตเหนือฟ้าขั้น 6 และเป็นที่รู้จักกันดีในยอดเขาต้นมู่ พวกเขาอยู่ในอันดับ 30 คนแรกของอัจฉริยะ ถ้าเกิดเจ้าชนะ1ใน3คนนี้ได้ ข้าจะอนุญาตให้เจ้าเข้าร่วมการแข่งขันอันยิ่งใหญ่ของยอดเขาทั้ง 16 เลย มู่หลงเซียงนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ฉินหนานแม้ว่าเขาจะอยู่บนจุดสูงสุดของขอบเขตราชัน แต่เขาจะเป็นคู่ต่อสู้ของขอบเขตเหนือฟ้าขั้น6ได้อย่างไร ดูเหมือนว่ามู่หลงเซียนจะตั้งใจให้ฉินหนานไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันอันยิ่งใหญ่ของยอดเขาทั้ง16แห่งตั้งแต่แรกแล้วสินะ ฉินหนานถ้าเกิดเจ้าไม่สามารถเอาชนะผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเหนือฟ้าขั้น6ได้ เจ้าก็ไม่ควรที่จะเข้าร่วมการแข่งขันอันยิ่งใหญ่ของยอดเขาทั้ง16เพราะมันจะทำให้ชื่อเสียงของยอดเขาต้นมู่นั้นตกต่ำลง ข้าตกลง แต่ก่อนเริ่มข้ามีเรื่องที่จะขอ เจ้าต้องการอะไร ข้าว่า1 ต่อ 1มันน่าเบื่อเกินไป ให้พวกเขาเข้ามาพร้อมกันไปเลย หา ฉินหนาน นี่จะพูดอะไรออกไป ข้าตัดสินใจไปแล้วไม่ต้องเป็นห่วงไป ฮ่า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 ฉินหนานเจ้าเป็นคนที่พูดออกมาเองนะ เริ่มเลย นั่นคือจตุรมิตรหรือเปล่า มีคนเคยพูดกันว่าเมื่อการก่อตัวนี้สำเร็จ เป้าหมายที่ถูกขังอยู่ภายในจะสูญเสียความรู้สึกในทิศทางของเขาไปเลย ซู หยาน ฉา ฉินหนานระวัง นี่เจ้ากล้าดียังไงถึงใช้ทักษะนี้เพื่อฆ่าเขา ท่านทูตฝั่งเจียนนั่นเจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ นี่คือการต่อสู้แบบตัวต่อตัว เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปแทรกแซง นี่เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงไป พวกเขาจะไม่ฆ่าฉินหนานหรอก มากสุดก็ทำให้เขาพิการเท่านั้นแหละ มันคือการต่อสู้ไม่มีอะไรรับประกันได้อยู่แล้วว่าอาการบาดเจ็บสาหัสจะไม่เกิดขึ้น ยา หากข้าต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ท่านต้องผิดหวัง เพราะผู้ชนะในครั้งนี้ก็คือข้า ฮ่าฮ่าข้าไม่คิดเลยว่าศิษย์น้องฉินหนานจะมีพลังการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ศิษย์พี่ข้าหวังว่าท่านจะประสบความสำเร็จในการแข่งขันอันยิ่งใหญ่ของยอดเขาทั้ง16นะ ฉินหนานเจ้าทำได้ดีมาก เจ้าหญิงเมียวเมียวนี่ท่านก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอ แห นั่น โอ้พระเจ้า นั่นอย่างไทเทียน อย่างไทเทียนได้นำอัศวินทั้ง16คนมาที่นี่ด้วย เขาวางแผนที่จะฆ่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตทรราชหรือยังไง ด้วยกองทัพอัศวินที่คอยสนับสนุนเขาแบบนี้ เขาต้องมาอยู่อันดับที่1ในการแข่งขันแน่ๆเลย แม้ว่าชายคนนี้จะมีการบ่มเพาะขั้นสูงสุดของขอบเขตเหนือฟ้า แค่กลิ่นอายเพียงอย่างเดียวในร่างกายของเขาก็แข็งแกร่งกว่าเชียวเว่นเทียนถึง2เท่า และอัศวินทั้ง16คนที่อยู่ในขอบเขตเหนือฟ้าขั้นสูงสุดอีกด้วย กลิ่นอายของเขาตรงกันกับอย่างไทเทียน พวกเขาพร้อมที่จะรวมพลังกันได้ตลอดเวลาเลย